นุชไม่ได้ทำงานค่ะ นุชเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะพี่ คนอย่างนุชไม่เคยทำงานค่ะ ประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะ แต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดกขาวจริงแต่ไม่เคยขอทานกินนะ แต่ประเทศไทยอ่ะตาไม่ขาวแต่ขอทานแดก ไม่หนูอยากรู้ว่าพูดให้แต่ว่าลาวไม่ดีไม่ดีเนี่ยหนูถามหน่อยเถอะว่าลาวไปขอข้าวพี่แดกเหรอ
นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว TikTok ทุกคนนะคะ นุชเองค่ะที่มีประเด็นเกี่ยวกับคลิป คนไทยขอทาน ตอนนี้นุชอยากจะขอโทษพี่ๆคนไทยทุกคนจากใจเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของนุชไม่เหมาะสม นุชเองสำนึกผิดแล้วได้รับผลจากคำพูดของนุชแล้วค่ะ วันนี้นุชได้เรียนรู้แล้วว่า การพูดโดยขาดสติมันส่งผลต่อตัวเรามากแค่ไหน นุชกราบขอโทษพี่ๆคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ต่อไปนี้นุชจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะกราบขอโทษจากใจจริงๆนะคะ
ลาวตาขาวแต่ไม่เคยขอทาน ไทยไม่ตาขาวแต่ขอทานกิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ สาวลาวท้าทายคนไทย บอกถึงพิกัด อยู่กำแพงเพชร อยากพบมาเจอได้เลย ไม่ได้ขอข้าวใครกิน เพิ่งส่งโพสต์ ไปเพียงวันเดียวก็ออกมาขอโทษซะแล้ว สาวลาวคนนี้ทำผิดกฎหมายไทย โดยที่เธอมาทำอาชีพสงวน เธอเปิดร้านขายของขายลูกชิ้นไส้กรอกอยู่หน้าโรงพยาบาลกำแพงเพชร ตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องจะถึงหูตม.แล้วนะ และนางได้ออกมาทำคลิปขอโทษคนไทย แต่ความผิดมันสำเร็จแล้วนะสาว รอรับกรรม ที่ก่อได้เลย เพราะคงไม่มีคำให้อภัย เธอบอกคนไทยขอทานกิน แล้วเธอมาอยู่ในประเทศขอทานทำไม เธอควรอยู่ในประเทศ ของตัวเองสิ มาอยู่บ้านเขาหาเงิน หากิน บ้านเขา แล้วก็มาด่าเขา อะไรก่อน เก่งมากเลย ไปให้สุดนะสาว ออกมาขอโทษทำไม เมื่อเก่งต้องเก่งให้สุด อยู่ดีไม่ว่าดี ถ้าอยู่เงียบๆ ก็ไม่เกิดเรื่อง คงจะอยากกลับบ้าน โดยที่มีรถเจ้าหน้าที่ไปส่งที่หน้าด่านละสิ คนไทยใจดีนะ แต่อย่าให้ถึงเวลาร้าย เห็นหลายเคสแล้ว ที่ด่าคนไทยสุดท้ายก็ออกมาขอโทษ รู้เท่าไม่ถึงการ ถามจริง คนไทยน่ะ รู้คนไทยเห็นว่าเธอน่ะขายของ แต่คนไทยใจดีไง ไม่อยากเอาเรื่อง เห็นว่าต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่เธอลืมตัวไปหรือเปล่า ว่าเธอไม่ใช่คนไทย ด่าว่าคนไทยเป็นขอทาน มั่นหน้าขนาดเนี้ย ไม่ต้องขอโทษหรอก ฝากเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องตรวจสอบผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ ว่านางเข้ามาแบบไหน อยู่ไทยในฐานะอะไร ทำมาค้าขายได้อย่างไร เพราะนางประกาศเองว่าเป็นคนลาว คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มันไม่ได้ มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะทุกอย่างที่ออกมาล้วนกลั่นกรองมาจากความรู้สึก นึกคิดทั้งสิ้น คำว่าคนไทยขอทาน เป็นคำหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรง ดูถูกคนไทยทั้งประเทศ แล้วจะมาไหว้สวย รวยคำขอโทษ คนไทยน่ะ จะถือว่าโปรดสัตว์ได้บาป เพราะฉะนั้นคงไม่มีคำว่าให้อภัย กลับบ้านเธอซะสาว ประเทศไทยไม่ต้อนรับ ด่าเสร็จไม่ทันข้ามวันออกมาขอโทษ ตบหัวแล้วลูบหลัง ลูกไม้เดิมๆ ที่คนพวกนี้ถนัด พอมาหาเงินในบ้านเขา มีเงินมีทองขึ้นมาหน่อย ทำจองหองพองขน หลงตัวเอง ออกมาพูดท้าทาย เตรียมตัวกลับบ้านได้ อย่าท้าทายระบบของคนไทย หยามได้ หยามกันไม่ได้หรอกนะ สาว จำไว้ อย่ามาทำเก่ง ท้าโน่น นี่นั่น จะบอกให้นะ ที่นี่ประเทศไทย ได้ข่าวว่าอยู่ไทยนานแล้วเหรอ น่าจะมีจิตใต้สำนึกบ้างนะ ถึงจะขอโทษ ก็ไม่ทันแล้ว มาสำนึกผิดมันก็สายไปแล้วนะ รู้ตัวหรือยัง ดังแล้วนะตอนนี้ ใครเขียนคำขอโทษให้อ่านล่ะ เก่งหลายสาวเอ้ย อยากดังก็ได้ดังสมใจแล้ว ดังชั่วข้ามคืนเลย ค่อนข้างจะเป็นคนปากจัด มุทะลุ ดันทุรัง พอสมควรเลยนะ พอมีกินมีใช้ ก็มองไม่เห็นหัวใคร กลับลาวเถอะนุช เราไม่ต้องการคำขอโทษ และขอแสดงความยินดีด้วย ที่เธอจะได้กลับบ้าน จากที่เธอมาอยู่ไทยนานแล้ว ก็ควรจะได้กลับบ้านบ้างนะ ไปดูซิว่าบ้านเมืองของตัวเองนั้นน่ะ อยู่ดีมีสุขยังไงบ้าง นุชเอ้ย ปากเก่ง แต่ต้องเก่งให้สุดนะ ต้องไปให้สุด หยุดที่ตม.เด้อนุช คนเราอ่ะ อยู่เงียบๆ ไม่มีใครว่าอะไร ถึงแม้จะคนไทยเขาจะเห็นว่าเธอค้าขายทำผิดกฎหมายอยู่ในประเทศไทย ความใจดีและความสงสาร เป็นต้นเหตุของคนไทยที่ไม่เคยเข้าไปยุ่ง ไม่เคยแจ้ง ไม่เคยอะไรกับเธอเลย แต่เธอเก่งเองนะ อวดดีเอง ออกมาทำคลิปเอง พูดเอง ด่าเอง ขอโทษเอง มันไหมล่ะ งานนี้ คงได้กลับบ้านสมใจแล้วล่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ กลับบ้านเถิดนุช สวัสดีค่ะ